นี่ค่ะ แขนงกะหล่ำปี อ่อนๆนะคะ นี่คือ คือแขนงกะหล่ำปีก็คือนี่นะคะ ต้นเก่าที่ตัดไปกินใช่ไหมคะแบบนี้นะ แล้วก็จะเริ่มแตกออกตามตรงนี้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ นี่ค่ะ เก็บไป ผัดกินนะคะ เก็บแขนงกะหล่ำปีกันค่ะ นี่นะคะ แบบออกใหม่ๆเลยค่ะ นี่คือเป็นต้นกะหล่ำปีเก่านะคะ ที่เราตัด ไปกินแล้วเนาะ มันจะออกแตกแขนงออกมาเป็นหนึ่งสองสามแบบนี้ค่ะ ตัดไปกินได้เลยนะคะ ตัดไปผัดได้ค่ะ ผัดน้ำมันหอยนี่ค่ะ ใครวะ นี่ค่ะ ค่ะ ที่เพิ่งแตกออกมาก็มี ดอกผักกาดก็ยังมีอยู่ เป็นดอกผัก คล้ายๆกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งระหว่างกวางตุ้งกับคะน้าเนาะ เป็นคล้ายๆตระกูลแรบซีแต่ว่าเขามา มาทำสายพันธุ์ใหม่เป็นของ นีกาตะนะคะ มีชื่ออยู่ค่ะ แต่จำยากนะ นี่ค่ะ ก้านดอกนะคะ เก็บไปไว้ แช่ไว้นะคะ กิน ตอนเย็นๆทำกับข้าว ผักสนุกดีค่ะ เนี่ย เพราะเพราะนะ แค่นี้พอนะคะวันนี้ ชีวิตประจำวัน อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่ก็ ต้นหอมแบบนี้ก็คือปลูกครั้งเดียวเหมือนกันค่ะ มาแล้วค่ะ ล้างค่ะ พริกซะหน่อยนะคะ รอบนี้จะเผ็ดๆหน่อย ใส่หมดเลยอ่ะ อาจจะเค็มได้ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า ข้าวมาแล้ว วันนี้ได้อะไรกินข้าว ได้ผัดขนงนะคะ ผัดขนงหมู หมูนะคะ แซ่บนะ อร่อยนะคะ เผ็ด ผักหวานอร่อย